มือใหม่ผูกเบ็ดตูดห่วงด้วยสายเอ็นและสาย PE ให้สายเข้าไปอยู่ในเกลียวที่พันแบบนี้ ให้เรานำสายที่จะผูกมาหงายหน้าเบ็ดขึ้นแบบนี้ จากนั้นให้เราสอดลงไป จากนั้นให้เราสอดย้อนกลับไป เมื่อสอดย้อนกลับไปแล้วให้เราดึงได้พอประมาณกับตัวเบ็ดโค้งเป็นห่วงแบบนี้ จากนั้นเราก็พันปลายสาย ฝั่งที่เราจะพันปลายสายตรงนี้นะครับ พันล็อกลงไปตรงห่วงเบ็ดแบบนี้ก่อน จากนั้นเราก็พันไป 7-10 รอบ พันไปตามตัวเบ็ดแบบนี้นะครับ เมื่อเราได้ 7-10 รอบแล้ว เราก็บีบไว้แบบนี้ จากนั้นเราก็นำปลายสายสอดใส่ห่วงแบบนี้ แล้วดึงด้านตูดเบ็ดแบบนี้ แล้วดึงรัดเข้าให้แน่น ดึงเข้ามาไว้ที่ตูดเบ็ดแบบนี้ สาย PE เราก็ทำเหมือนกัน เมื่อเราพันได้ 7-10 รอบแล้ว เราก็สอดสายของเราใส่เข้าไปตรงห่วงเหมือนกัน แล้วก็ดึงฝั่งด้านตูดเบ็ด และดึงรัดเข้าให้แน่น เราก็จะได้แบบนี้